สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน Inblack เติมเกม เติม BOOMZ Origin แพ็คใหญ่จาก สามพันเจ็ดร้อย บาท ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท เติมถูกปลอดภัย ต้องร้าน Inblack termgame ถูกทะลุมิติ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BOOMZ Origin คลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดกาชาอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้กิจกรรมมันยังมีอยู่ก็คือกาชาปองมีของขวัญนะครับ ผมเปิดไปแล้ว ห้าร้อย ใบ เอาฮิวชมพู แต่ทีเนี้ย สัตว์เลี้ยงสี่ดาวผมยังมีแค่กูรูนะครับ ซึ่งผมยังอยากได้เพิ่ม อ่า อยากได้ไก่นะครับ อันดับหนึ่งนะ แล้วก็ลองมาก็ต้นอ่อนแล้วก็มดนะครับ คือ เนี่ยถ้าผมเปิดอีก ห้าร้อย ใบเนี่ย คือจะได้ไข่แน่ๆนะครับ แต่ว่าก็ไปลุ้นเอาว่าจะเป็นอะไร ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอนะครับ อ่า แล้วก็ ไอ ดี ผมเนี่ย มุกหรือว่าลูกแก้วนะครับ มันยังไม่ดี มันยังไม่มี damage แล้วก็ยังไม่มี ไอ้มุกโจมตีที่แบบเจ๋งๆนะครับ ผมก็เลยจะเปิดเพิ่ม ซึ่งวันนี้ผมเตรียมมา ห้าร้อย ใบนะครับ แบ่ง เป็นตั๋วอาวุธ สองร้อย ใบ ตั๋วมุก สองร้อย ใบ ตั๋วไข่ ยี่สิบ ใบนะครับ แล้วก็ มีกล่องให้เปิดอีก แปดสิบ ใบ ก็รวมเป็น ห้าร้อย ใบนะครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าจะเลือกเป็นอะไร ก็เดี๋ยวขอไปลั่น ลั่นดูก่อนครับ โอเค อย่างแรกเดี๋ยวไปเปิดไข่ก่อนเลยครับผม ยี่สิบ ใบนะ ก็ลุยเลยนะครับ ยี่สิบ ใบ หลอดขึ้นอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้สามดาวขึ้นไปนะครับ ได้ขามดมานะครับ ไอแขนมด แล้วก็ได้ต้นอ่อนห้าดาวมาด้วยนะครับ เศษ โอเค ครั้งที่สองของไข่นะครับ หมดแล้ว ยี่สิบ ใบ ไม่ได้อะไรเลย อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวผมไปเปิดมุกก่อนละกัน มาดูว่าเราจะได้มุกเจ๋งๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งไอ้มุกคิเนี่ย เป็นมุกที่ผมอยากได้มากนะ damage level สามกับ อ่า กับคิเลเวลสาม หรือว่าเสือดาวเร็ว หรือว่าโจมตีต่อเนื่องก็ได้นะครับ ส่วน ไอ้มุกที่เป็นมุกป้องกันเนี่ย ผมอยากได้ดูดซับนะครับ หรือว่าหนีหลุมก็ได้ โอเค ไปลุยกันเลยครับผม ยาวๆ สองร้อย ใบ ถ้า ไม่ได้ผิดพลาดอะไรก็มัน ได้สองการัน มันก็จะพอสองการันตีนะครับ ที่ผมเตรียมมานะ แต่ว่าอย่าการันตีเลย ขอออกก่อนบ้างนะครับ ครั้งที่สอง ไข่ม่วงไม่มีเลยนะครับ ไข่ม่วงก็จะเป็นมุก damage นะ อ่า มีอ่อนแอนะครับ ผมมองแค่ สีฟ้ากับสีเหลือง ตอนนี้อยากได้มุกสองประเภทนี้นะครับ แล้วก็มุก ถ้าเป็นมุกสีม่วงเนี่ยอยากได้เป็น damage อ่า ได้ regen มานะครับ ได้ปล่อยโทสะ โอเค ล็อกไม่เอา อ่า มีรี โอเค ได้ เอช พี level ห้านะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปจับกินให้หมด ได้ล็อกก็อ่อนแอ แล้วก็ปล่อยโทสะ กดต่อครับ ห้าสิบใบผ่านไป ปึ๊บ ออกมาเป็น burn จู่โจม เจ็บหนัก มีลด ไอ้ลด damage อะเม็ดนี้ดีนะครับ โอเค ไปเลย ขอไข่ม่วงสักครั้งได้ไหม อยากเห็นไข่ม่วงกับเขาบ้าง ถ้าไม่ออกตอนนี้ก็ขอไปออกตอนอาวุธนะครับ ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบใบ ปึ๊บ ปิดผนึกนะครับ ไม่เอา อย่างน้อยขอมุกคลิก็ได้นะครับ โจมตีต่อเนื่องก็ได้ ออกมาเป็นประธานพร โอเค ผ่านไปแล้วเก้าสิบใบตอนนี้ มุกดีๆยังไม่มาเลยนะครับเนี่ย ออกมาเป็นล็อกออนแอร์เจ็บหนัก รีเจน ปล่อยโทสะ โอเค ข้ามนะครับ ปึ๊บ โอเค ไม่ดีละ หนึ่งร้อยใบผ่านไปยังไม่ได้อะไรดีๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้อาหารสัตว์ก่อน ปึ๊บ อ่ะ ลุยต่อ ลุยต่ออีกหนึ่งร้อยใบนะครับ เจ็บหนักกับล็อกปล่อยโทสะ โอเค ไม่ดีนะครับ อยากได้มุกที่ใช้บ้างอ่ะ ยังไม่มีมุกดีๆกับเขาเลยนะครับ จะไปให้เติมถึง วี เก้า ก็อีกนานนะครับ ยังไม่ไหว จะเต็มหลอดแล้ว ปึ๊บ ออกมาเป็นดูดเลือด โอ้ เม็ดนี้ของหายากนะครับ เดี๋ยวล็อกไว้ ดูดเลือดนี่ของหายาก อ๋อ ดูดซับมาแล้ว นี่ไง โอเค อันนี้คือดีเลยนะ เพราะว่ายิ่งเราอัพไวเวลเยอะเนี่ย มันเวลาเราโดนตีอ่ะ มันดูดซับต่อ damage ของฝั่งตรงข้ามที่ตีมานะครับ มีโอกาสที่จะตีไม่เข้าเลยนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามตีเราเบานะครับ โอเค ตอนนี้ได้ของดีมาแล้ว สองเม็ดนะครับ แต่ดูดเลือดเนี่ยไม่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ ไป ลุยต่อ อีกห้าสิบใบสุดท้าย ขอ damage มาสักเม็ดนึงได้ไหม อยากได้ damage ยังไม่รีนะครับ อีกสามสิบใบสุดท้ายแล้วนะครับ ได้ล็อกเลเวลสี่มา ยี่สิบใบ เหลือยี่สิบใบสุดท้าย ขอเจ๋งๆหน่อย มุกคริเลเวลสามก็ได้ damage เลเวลสามก็ได้ โอเค ยังไม่มีอะไรดีนะครับ ปึ๊บ รี ไม่รีได้เป็นล็อกมาผิวหินมาแล้วก็เข้มแข็ง โอเค เดี๋ยวผมจะขอมาล็อกไอ้มุกหรือว่าลูกแก้วนี้ไว้ก่อนนะครับ ดูดเลือด อันนี้ล็อกไว้นะครับ แล้วก็ดูดซับ ดูดซับที่นี่เราก็ต้องเก็บไว้นะ เป็นมุกหายากนะ เลเวลสาม อยู่ไหนเอ่ย มุกดูดซับเลเวลสาม ผิวหินลด damage ยังไงดูดซับเก็บไว้ก่อนนะครับล็อกไว้ด้วย โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดอาวุธกันต่ออีกสองร้อยใบซึ่งผมอยากได้ตีศูนย์กับตุกตุกนะครับ อยากได้มากเพราะว่าอาวุธม่วงผมยังไม่มีโอเคเดี๋ยวลั่นเลยหวังว่า เกมจะเข้าข้างเรานะครับไป สิบใบแรก ออกมาเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านาฬิกา ครั้งที่สอง โอเค ครั้งที่สามมีรีนะครับแต่ว่าออกมาเป็น โอเคไม่มีไข่ม่วง ออกมาเป็นปืนใหญ่อีกแล้วนะครับปืนใหญ่เนี่ยมาหาผมบ่อยมาก เอ้ยรีอีกแล้ว ไข่ ไข่ม่วงไม่มาเลยนะครับออกมาเป็นดาวกระจายโอเคเดี๋ยวไปย่อยให้หมดนะครับ ครั้งที่ห้า ปึ๊บ ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด ครั้งที่เก้าโอ้โห รันเร็วไม่มาเลยนะครับ ครั้งที่สิบโอเครี ออกมาเป็น ม่วงไม่ม่วงนะครับ ออกมาเป็นดาวกระจายอีกแล้วโอเคเปิดไปแล้วหนึ่งร้อยใบนะครับสำหรับอาวุธนะ ก็ ออกมา reset ดวงแล้วก็ เรามาอัพตรงนี้กันหน่อยนะครับ โอเค มาหน่อยอีกร้อยใบสุดท้ายสำหรับอาวุธ เหมือนจะรีนะครับ ได้ปืนสายฟ้าโอเค ปึ๊บ ครั้งที่สอง ครั้งที่สามรีโอ้ได้ถังอิฐ ไป ปึ๊บ ครั้งที่ห้าผ่านไปแล้วนะครับครั้งที่สิบห้าแล้วนะอาวุธครั้งที่สิบหก ครั้งที่สิบเจ็ดโอ้โห ไข่ม่วงไม่มาเลยนะครับ ครั้งที่สิบแปด ครั้งที่สิบเก้า ขอไข่ม่วงหน่อยขอตีศูนย์ ครั้งที่ยี่สิบโอเค ไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดมุกกันต่อนะครับ เหมือนวันนี้มุก มุกจะมานะ ก็อันนี้นะครับ สิบหก กล่องผมเลือกมุกไปเลย แปดสิบ ใบ มาลุยกันต่อที่มุกนะครับ แปดสิบ ใบสุดท้าย ขอมุกโจมตีดีๆหน่อย สีเหลืองอะ ออกมาเป็นเบิร์นนะครับ รีเจนเลเวลห้า จู่โจมไม่เอาไม่อยากได้ปึ๊บ เจ็บหนักเลเวลสี่โอ้โห มุก มุกที่เราอยากได้ไม่ออกเลยนะครับ อ่อนแอเจ็บหนัก burn เจ็บหนัก โอ้โห ขอ ขอเสือดาวเร็ว ดู ดูดเลือดไม่เอา ขอเสือดาวเร็วกับโจมตีต่อเนื่อง หรือว่าเป็นคริก็ได้ อยากได้แค่นี้ โอเค ครั้งที่สี่แล้ว ออกมาเป็นอ่อนแอ เหลือ สามสิบ ใบสุดท้ายแล้วนะครับ ยี่สิบ ใบสุดท้ายแล้ว ออกมาเป็นประธานพรไม่เอา โอ้โห นำวิถีนะครับ ไม่เอา หมดแล้วนะครับ ครั้งสุดท้าย อ่ะ โอเค ก็สรุปได้ดีมาแค่เม็ด สองเม็ดนะครับ แต่ว่าดูดเลือดเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุ้นที่ไข่กันต่อนะครับ เปิดกาชาครบแล้วนะครับ หนึ่งพัน ใบ ก็รับไปเลย นี่นะครับ ได้ไข่ลุ้นว่าจะได้อะไรนะครับ ก็ขอเป็นไข่ลูกเจี๊ยบได้ไหม ออกมาเป็นปึ๊บ โอ้ ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ โอเค ได้ของดีนะครับ เดี๋ยวใช้นี่ก่อนมาดูกันว่าเราจะได้แรงอะไรนะครับสำหรับลูกเจี๊ยบนะ อุ้ย ลูกเจี๊ยบ S โอเค ให้อภัยได้สำหรับที่เกลือมา ได้ลูกเจี๊ยบระดับ S นะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปเปิดกาชารอบนี้นะครับ สุดท้าย อ่า เกมก็ยังให้สิ่งที่เราต้องการมาในตอนสุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าจะเกลือไปหน่อย แต่ก็โอเค ผมถือว่าผมรับได้นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเปิดกาชานะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ